กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วปักหุ่นหมีใจดีคนเดิม วันนี้มากับลูกค้าชื่อพี่อะไรครับ
อ๋อพงชัยครับ
มาจากไหนพี่
มาจากตรงหมู่บ้านนักกีฬา
บ้านนักกีฬารู้จัก Perfect Car ได้ไงครับผม
ดูใน YouTube
เป็นไงบ้างมาดูรถวันนี้วันนี้รับรถแล้ว
ก็โอเค เป็นไปตามที่อยู่ใน
ก็
YouTube
<laughs> ตามตามเหมือนรีวิวเลยนะ
อ่า
ได้ครับ อันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง พี่พงชัยเนี่ยมาเซ็นเมื่อวันวันวันพุธเนาะ
วันพุธ
มาดูรถแล้วก็อ่าคนซื้อเนี่ยก็เป็นลูกชายอ่าอายุก็ประมาณยี่สิบห้ามีเครดิตผ่อนบ้านได้เดือนหนึ่งเราก็จัดให้ได้นะ
อืม
วันนี้รับรถรุ่นอะไรกลับไปพี่
เอาติสครับ TOYOTA ALTIS พันหกปีสิบเจ็ด
โอเค แล้วพี่มีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูและกำลังอยากเข้ามาไหม
ก็ ออกรถที่เพอร์เฟกคาร์นี่ก็โอเคครับ เซลล์ก็บริการดี
อืมอัน
แล้วก็เป็นไปตามที่คุยกันไว้ทุกอย่าง
ได้ครับพี่แล้วก็อันนี้ขออนุญาตใน Perfect Car ประทับใจอะไรมากที่สุด
ก็รถก็ดีนะครับ แล้วก็เซลล์ก็บริการดี
โอเค ขอบคุณมากเลยพี่ เอางี้ผมสรุปสั้นๆนะครับ ใครดูอยู่ลองมาดูดูครับ เชื่อผมเถอะว่าเงินสิ่งที่คุณจ่ายเนี่ย กับมูลค่าที่คุณได้รับกันสมเหตุสมผลแน่นอนนะครับอ่าขออนุญาตกดไลค์หน่อยพี่ <laughs> กดไลค์แล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ